สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคน กินตำตำกินตำ
สบายดีพี่น้องมาทุกผู้ทุกคน ซื้อข้าวปุ้นมาตำพี่น้องให้อ้นตำจุกิน เมื่อคืนเขาก็ขึ้นตำหุ่งหม้อกินแบบทอดไข่หม้อ ป้าป๊เอาเอา เอาน้ำบอกมาแม่เอาน้ำมา เอา มึงขนาดเลยลูกกัน มาไปเถอะ อาบน้ำให้ เออ
อืม จัด แซ่บ
อืม ลูกกับมุมมุม โตนะมีโบน
โตยัง
โตแบบยังเบอร์ตำ
บ่มีแหละ
เห็นบ่ เวลากินบ่ได้ลูกเวลากินบ่ได้เอ้า มันจะ ป้ามือ เวลากินบ่ได้ลูกเวลากินบ่ได้เออกินบ่ได้ได้เลยค่ะ ผมไปเบิ่งใส่เราใส่เราเอาปีโป้ผูกไปปีโป้ป้าแม่เมื่อแม่เอาหน้าจอกให้ใส่ละจอกเลย ใส่ละจอกอ้ายเลย นี่นี่จอก
บ่ได้กินแม่มึงบัดนี้กูกินผู้เดียว อืม
อืม อืม เมื่อเอาน้ำให้ก่อนเอาน้ำให้เอาน้ำให้ก่อนเด้อแม่เอาน้ำให้มา เอาน้ำให้มาหลักกินบ่ได้เด้อเอาน้ำมา
ป้าได้ทางนี้พี่น้องเอ้ย
ยากแล้วนี่แหละลูกพี่น้องเอ้ย สบายงานก็กินเผ็ดแล้วนะ หมอโป้แล้วสองปีบ่หมอโป้ เดี๋ยวเจาะเจ้าใส่มั่มเจาะเจ้าแม่เสียนี่ให้มามา มาแม่สิเอาน้ำให้มา
ใช่บ่อ้น
แซ่บ มึงสเปะสปากมันก่อน
วันมันหายแล้ว
เอาเลยเจ็ดเลย เอาเลยเอาเลย ฮะฮะ
มันอยาก
อันนี้ใส่อัน
อ้าวของบ่บอกเอ้ยจงเลยเด้อ
อืม
กูฟาดบ่โลดแหละ อืม บ่ว่าบ่ว่าจงเอาโต้เด้อ เออแม่มันต้องผีบ้าแห้งเลย
เจ๊
มันกินเผ็ดบ่ได้ได้ สงบแล้ว กินไปลูก
ต้องแจ๊กเทละน้อยโอนเลย บ่แจ๊กเทละน้อยบ่ได้
ฮะกินจกไปให้
นี่น้ำนี่น้ำนี่มันบอก ต้องเบอร์รับโอนเลย
อืม
อืม อืม กิน ตอนนี้หมอเนี่ยกินเผ็ดได้คุณหมอเผ็ดเผ็ดปากเลย หมอนี่อีกจักหน่อยนะหมอนี่ หมอโต
กินก็กิน กินแล้วก็กินน้ำกินแล้วกินน้ำ เนาะ เอาได้ปองมาลิ้นนะ จกก็ได้แบบนี้อ้น จกก็กินเอง กูเลยบ่ได้กินซะ มันกินเบิดละ
ยังว่าได้ถั่วใส่จ้ะ พี่โป้มันมาหรอก
เอาเตะเอาแตกคักๆบัดนี้
ไว้หนึ่งก็
โกโก้
ไว้หนึ่งก็
อืม พอละพอละ
ยังไม่ได้นอนแต่เช้ามาเนี่ย
ยังไม่กัน
เมื่อไปจับอาบน้ำอีก เอานอน นั่งบ่มแต่เช้ามา
ยัง แม่เอามันนอนเลย เยอะก็แล้วไปเลย
โอ้ที่ทบมันโอด
อืม อ่ะ
เรียนมากินแต่นอก
กินน้ำกินน้ำ
มันเพชรแห้งนะหาวะ
อืม
ตาจนแดงน้ำตาน้ำตาไหลเลย
เดี๋ยวห่างออกเอามือไป เดี๋ยวห่างออกไปจะ ยังดันออกคืนไปจ้ะ
โตเอ้ย โต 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 บะมาสารวนเอาอาหารหมาบะ
อืม
นี่จะผูกค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย กินหั่นกินนี่แล้วมีความระหวาดระแวง
ซื้อรถให้มันเล่น รถนะมีอยู่บ่ ให้มันเล่น ยังซื้อรถให้ลูกมันอยู่บ่
มันบ่ลิ่นแล้ว
รถ
ซื้อมันเมื่อเมื่อมหาไซก็ซื้อรถตอนนั้น
รถ
โชคให้ก็จับดูจับมันก็ปะ
บ่เล่นบ่
ลิ่นนะ
มันเล่นยังค่ะ
คือเราเมฆมันมามันจับมันจับไปเตรียมกับปะ ขึ้นตุ๊กตาอยู่เรือนเลย ในห้อง ตุ๊กตาหยอกกับตุ๊กตาถีบไปถีบมาอยู่ แอ๊ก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 หัวหน่อย
ไปใส่ละอ้น
นี่มีหันในน้ำ กอกน้ำ เนี่ย ลงละ ลงตาม
หยุด หยุด
ย่า
กินน้ำขี้มือลูก
อ้าว ไปจะเห็นมันแล้ว ถือว่าได้แบบปโลปะเลมาบ่เห็นมันมีประจำเป็นได้เจ้าสิ
อืม
เห็นได้ได้ ไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อ อืม สารวนพี่น้องเอ้ยออโต้ พ่อกับคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย โต้บายโต้ อืมหน้ามุมสิเมื่ออาบน้ำอาบในพี่น้องนี่ก็ได้